โรคใหลตายหรือภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน เกิดจากคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกตินะคะทำให้หัวใจเนี่ยเต้นผิดปกติ หรือว่าเต้นผิดจังหวะนั่นเองค่ะ ส่งผลให้เลือดนะคะ ไปเลี้ยงร่างกายแล้วก็สมองไม่เพียงพอทำให้เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตแบบเฉียบพลันนั่นเองค่ะ โรคใหลตายนะคะ เป็นโรคทางพันธุกรรมที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดค่ะ แล้วก็ที่มันน่ากลัวนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอาการผิดปกติ หรืออาการแสดงบอกล่วงหน้าเลยค่ะ มันจะเกิดก็เกิดขึ้นมาเลย เพราะงั้นเนี่ยต้องระวังให้ดีนะคะ โดยปัจจัยสำคัญที่เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคใหลตายก็คือเรื่องของการกินค่ะ ก็คือผู้ที่ขาดวิตามิน B1 นะคะ หรือว่าผู้ที่รับประทานอาหารที่ปนเปื้อนสารพิษทีละน้อย สะสมต่อเนื่องนะคะ จนเป็นพิษต่อกล้ามเนื้อหัวใจค่ะ โดยอาการของโรคใหลตายนะคะ ผู้ป่วยก็จะมีอาการเกร็งที่แขนแล้วก็ขานะคะ แล้วก็บางรายเนี่ยมีปัสสาวะและอุจจาระราดนะคะ ส่วนใบหน้าและริมฝีปากของผู้ป่วยก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวคล้ำ จากนั้นก็จะเสียชีวิตอย่างรวดเร็วค่ะ ถ้าใครพบเห็นคนที่มีอาการแบบนี้นะคะ ก็ให้เรียกรถฉุกเฉินโดยด่วนเลยนะคะ